ถือ และใช้ในรถไฟฟ้าเนี่ยนะฮะมาแบ่งปันให้กับทางฝั่งสหรัฐอเมริกาทำให้ตอนนี้ยูเครนอยู่ในสถานการณ์ที่ลำบากไม่ใช่ลำบากธรรมดาฮะลำบากมาก ก่อนนั้นที่ปรึกษาของทรัมป์ฮะก็บอกว่า เซเลนสกี้ผู้นำของยูเครนควรจะลี้ภัยไปอยู่ที่ประเทศฝรั่งเศสเพราะสถานการณ์ตอนนี้ไม่เอื้อผลประโยชน์และมีการวิเคราะห์ว่ายูเครนทั้งหมดอาจจะตกเป็นของรัสเซียในที่สุดและเป็นเมืองหนึ่ง ของรัสเซียเท่านั้น สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihok News นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ เป็นเรื่องราวของการต่างประเทศฮะมีเรื่องแปลกๆอีหยังวะอีหยังวะเกิดขึ้นเกือบทุกวันฮะหลังจากที่สหรัฐอเมริการัสเซียก็เริ่มมีการจับมือกันเฉยเลย เซเลนสกี้ก็จะจัดประชุมผู้นำยุโรปนะครับวาระสามปีของสงครามยูเครนขณะที่สีจิ้นผิงก็คุยกับปูตินย้ำเป็นหุ้นส่วนกันแบบไม่มีขีดจำกัด ยูเครนนะครับเริ่มต้นปีที่สี่ของการทำสงครามเต็มขั้นกับรัสเซียเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาด้วยการเป็นเจ้าภาพการจัดประชุมซัมมิต ของเหล่าผู้นำยุโรปและชาติสนับสนุนอื่นๆทว่าไม่มีความแน่ใจเสียแล้วว่าตนเองจะสามารถพึ่งพาอาศัยสหรัฐอเมริกา ซึ่งเป็นพันธมิตรเหนียวแน่นที่สุดได้อีกต่อไปขณะที่อีกด้านหนึ่งสีจิ้นผิง ก็ได้พูดคุยกับทางโทรศัพท์กับปูตินในวันเดียวกันโดย ยืนยันความเป็นหุ้นส่วนแบบไม่มีขีดจำกัดของระหว่างสองประเทศนะครับสภาวะเศรษฐกิจราคาน้ำมันขึ้น สหรัฐอเมริกาคว่ำบาตรนะครับอิหร่านเพิ่มหุ้นสหรัฐอเมริกาปิดผสมผสานทองคำทุบสถิติอีกรอบหนึ่ง ราคาน้ำมันขยับขึ้น หลังสหรัฐอเมริกาคว่ำบาตรอิหร่านรอบใหม่ซ้ำเติมความกังวลอุปทานตึงตัวในระยะสั้นส่วนวอลล์สตรีทนะครับปิดผสมผสานตามแรง ฉุดหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีขณะที่ทองคำแตะระดับสูงสุดในประวัติการณ์อีกรอบหนึ่งนะครับในขณะที่สหรัฐอเมริกาก็แสบ นะครับประกาศเดินหน้า รีดภาษีหลังเอมานูเอลมาครองฮะวอนแข่งขันทางการค้าอย่างยุติธรรม ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แห่งสหรัฐอเมริการะบุจะเดินหน้ารีดภาษีแคนาดาและเม็กซิโก ตามแผนที่จะเปิดตัว ไปก่อนหน้านี้ คำประกาศต่อหน้าผู้สื่อข่าวตามหลังพบปะกับเอ็มมานูเอลมาครองแห่งฝรั่งเศสที่เรียกร้องให้แข่งขันกันอย่างยุติธรรมในด้านการค้าและสหรัฐอเมริกาก็ประกาศนะครับ ว่าจะทำการเก็บภาษีประเทศต่างๆภายในเดือนเมษายนเพิ่มขึ้น ในขณะที่ เซเลนสกี้ก็จ่อเจอทางตันนะปูตินพร้อมแบ่งผลประโยชน์นะครับกับสหรัฐอเมริกาเปิดให้ลงทุนแร่เอิร์ธหายากนะครับในดินแดนที่ยึดจากยูเครน ประธานาธิบดีวลาดาเมียร์ปูตินแห่งรัสเซียนะครับเปิดเผยว่าเขาพร้อม เปิดทางให้สหรัฐอเมริกาเข้าไปลงทุนในแร่ ธาตุ ยุทธศาสตร์ต่างๆในดินแดนของยูเครนที่อยู่ภายใต้การยึดครองของ ยูเครนสอดรับกับประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แห่งสหรัฐอเมริกาที่พยายามกดดันให้ยูเครนลงนามในข้อตกลงไฟเขียวให้วอชิงตัน เข้าถึงทรัพยากรแร่อันมีค่านี้ในขณะที่ปูตินก็ไม่เปิดโอกาสให้ยุโรป <coughs> เข้าร่วมทำการเจรจาสันติภาพ นะครับยูเครนแต่ขอสร้างความไว้เนื้อเชื่อใจกับสหรัฐอเมริกันก่อน ประธานาธิบดีวลาดาเมียร์ปูตินแห่งรัสเซียบอกว่ามีส่วน กะ ประธานาธิบดีวลาดาเมียร์ปูตินแห่งรัสเซียระบุวันนี้นะครับว่ามีส่วนร่วมของยุโรปต่อการกระบวนการเจรจาสันติภาพยูเครนมีความจำเป็นแน่นอนในท้ายที่สุด ทว่ามอสโกต้องการสร้างความไว้วางใจเชื่อมั่นกับสหรัฐอเมริกาก่อนเป็นอันดับแรก ขณะเดียวกันก็ยอมรับว่าจุดจบของสงครามอาจยังไม่มาถึงในเร็ววันนี้อย่างแน่นอนนะครับปูตินก็หนุนข้อเสนอของทรัมป์นะครับ ให้รัสเซียสหรัฐแล้วก็จีน ลดงบทางการทหารลงคนละครึ่ง ประธานาธิบดีวลาดาเมียร์ปูตินแห่งรัสเซียนะครับ สนับสนุนคำชี้แนะของโดนัลด์ทรัมป์แห่งสหรัฐอเมริกาที่ขอให้รัสเซียอเมริกาและจีนปรับลดงบประมาณด้านกลาโหมลงครึ่งหนึ่ง นะครับเขาบอกว่าผมคิดว่ามันเป็นความคิดที่ดีสหรัฐจะปรับลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทางเราก็จะปรับลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และจากนั้นจีนอาจเข้าร่วมด้วยถ้าพวกเขาต้องการปูตินให้สัมภาษณ์กับ สถานีโทรทัศน์แห่งหนึ่งที่ผ่านมารัสเซียยกระดับการจ่ายด้านการทหารครั้งใหญ่นับตั้งแต่เปิดฉากรุกรานยูเครนในปี สองพันยี่สิบสอง แม้มันจะกระตุ้นการเติบโตทางเศรษฐกิจ แต่อีกด้านหนึ่งก็ทำให้เงินเฟ้อพุ่งทะยานขึ้นเช่นกันนะครับในขณะที่ทรัมป์ก็อาจจะถูกจดจำเป็นฐานะผู้สร้างสันติภาพย้ำคำสัญญายุติความขัดแย้งทางทหาร ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะครับระบุต้องการเป็นที่จดจำทางประวัติศาสตร์ในฐานะผู้สร้างสันติภาพและเน้นย้ำ คำสัญญาว่าจะยุติความขัดแย้งทางทหารทั้งหลายโดยเฉพาะวิกฤตในยูเครนนะครับในขณะที่อีลอน มัสก์ก็ขู่ย้ำ เจ้าที่รัฐโดนไล่ออกแน่หากเพิกเฉยไม่ตอบอีเมลแจ้งผลการทำงาน อีลอน มัสก์มหาเศรษฐีคนดังซึ่งรับการมอบหมายจากโดนัลด์ทรัมป์ให้เข้าคุมภารกิจลดค่าใช้จ่ายสิ้นเปลืองของรัฐบาล เอ่ยคำขู่ไล่ออกเจ้าหน้าที่ของรัฐที่ไม่ปฏิบัติตามข้อเรียกร้องให้ส่งอีเมลชี้แจงรายงานตนเองเมื่อวานที่ผ่านมา แม้ว่ารัฐบาลของทรัมป์จะยืนยันว่าเจ้าที่ไม่มีความจำเป็นจะต้องตอบสนองก็ตาม นะครับในขณะที่ลมเปลี่ยนทิศฮะ คณะมนตรีของ ยู เอ็น ขานรับสหรัฐอเมริกาปรับท่าทีเป็นกลางในสงครามรัสเซียกับยูเครน คณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาตินะครับขานรับญัตติหนึ่งที่ร่างโดยสหรัฐอเมริกาในวาระครบรอบสามปี รัสเซียรุกรานยูเครนที่ขอให้จุดยืนเป็นกลางในความขัดแย้งดังกล่าวในขณะที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์กำลังหาทาง เป็นคนกลางสร้างสันติภาพนะครับเหตุการณ์ระทึกนะครับทางหลวงของเกาหลีใต้ซึ่งกำลังสร้าง พังถล่มลงมาคนงานเสียชีวิตอย่างน้อยสามศพ ได้รับบาดเจ็บอีกหกราย เกิดอุบัติเหตุทางหลวงยกระดับที่กำลังก่อสร้างพังถล่มทางตอนใต้ของกรุงโซลส่งผลทำให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อยสามคนได้รับบาดเจ็บหกคน อุบัติเหตุที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นในเวลา เก้านาฬิกาสี่สิบเก้านาทีตามเวลาท้องถิ่นเมือง อันซอง นะครับซึ่งเป็นศูนย์กลางห่างจากกรุงโซลประมาณเจ็ดสิบกิโลเมตรโดยโครงสร้างเหล็กราวห้าสิบเมตรจำนวนห้าชิ้นที่ค้ำยันสะพานทางหลวงพังถล่มลงมาเป็นทอดๆหลังจากที่คนงานเพิ่งจะใช้เครนยกขึ้นไปติดตั้งตามรายงานของสำนักข่าวยอนฮับนะครับ เวรกรรมต่อเนื่องฮะ สื่อสหรัฐอเมริกาก็มีการเปิดเผยว่าทรัมป์นะครับจะกดดันญี่ปุ่นเนเธอร์แลนด์มีการยกระดับการกีดกันอุตสาหกรรมชิปจากฝั่งจีน รัฐบาลของทรัมป์นะครับเตรียมยกระดับกีดกันความก้าวหน้าทางอุตสาหกรรมของ จีนนะโดยเฉพาะเซมิคอนดักเตอร์นะครับโดยเป็นการสานต่อความพยายามการควบคุมที่ใช้ มาตั้งแต่ยุคของโจไบเดนเพื่อสกัดกั้นไม่ให้จีนก้าวขึ้นมาเป็นคู่แข่งทาง เทคโนโลยีของสหรัฐอเมริกาตามรายงานของสำนักข่าวบลูมเบิร์กนะครับรายงานระบุว่าเจ้าที่สหรัฐอเมริกาเพิ่งจะมีการหารือร่วมกับเจ้าที่ญี่ปุ่นเนเธอร์แลนด์ เกี่ยวกับการห้ามไม่ให้ทีมวิศวกรของโตเกียวอิเล็กตรอนนะครับเข้าให้บริการซ่อมบำรุงเครื่องมือผลิต ชิปเซมิคอนดักเตอร์ในประเทศจีน นะครับนั่นก็เป็นปรากฏการณ์สำคัญที่เกิดขึ้นทั่วโลก เรื่องเซมิคอนดักเตอร์ฮะซึ่งทำมาจากแร่ earth ซึ่งเป็นแร่หายากฮะตอนนี้สหรัฐอเมริกาทำทุกอย่าง นะครับเพื่อที่จะกีดกันทางการค้ากีดกันเซมิคอนดักเตอร์ซึ่งใช้ในการผลิตโทรศัพท์มือถือ รุ่นเทคโนโลยีใหม่ๆรวมทั้งรถไฟฟ้าทำให้สหรัฐอเมริกาไม่สามารถจะตามจีนได้อย่างทันนะ ทำให้เป็นปัจจัยสำคัญที่สหรัฐอเมริกาต้องกีดกันทางการค้าโดยสำคัญและก็เร่ง ที่จะรีดภาษี ไม่ว่าจะเป็นเนเธอร์แลนด์แคนาดาและทั่วโลกทรัมป์ไม่สนใจเดินหน้าตามนโยบายของเขาอย่างเต็มรูปแบบโดยใช้หลักที่ชื่อว่า American First หรืออเมริกันต้องมาก่อน เรื่องราวของสันติภาพในยูเครน ตอนนี้หลังจากที่สหรัฐอเมริกายืนยันจะอาจจะมีการส่งนักลงทุนกลับไปลงทุนในรัสเซียต่อไปตอนนี้ทรัมป์ กับ ทางฝั่งของวลาดาเมียร์ปูตินนะครับประธานาธิบดีของรัสเซียได้มีการพูดคุยกันและตกลงนะว่าจะให้แร่เอิร์ธ นะครับที่อยู่ในยูเครนนะครับไม่ใช่อยู่ในรัสเซียนะที่อยู่ในยูเครน ให้ตก เป็นของสหรัฐอเมริกาแล้วก็สหรัฐอเมริกานั้นมาทำการรับสัมปทานไปได้ซึ่งทั้งสองฝ่ายสามารถตกลงกันได้ทำให้ จนถึงขณะนี้นะครับยูเครนนะครับที่บอกว่าตอนแรกจะไม่ยอมตอนนี้กลับมายอมแต่รัสเซียบอกว่าพื้นที่ดังกล่าวเนี่ย รัสเซียเข้าทำการยึดครองไว้เป็นที่เรียบร้อยและตกลงให้สหรัฐอเมริกา นะครับเข้ามา เพื่อดำเนินการนะครับขณะเดียวกัน รัสเซียก็ยืนยันนะครับว่าหลังจากที่ยึดดินแดนได้เรียบร้อย นะครับก็จะเอาเรื่องของแร่เอิร์ธ ซึ่งจะไปใช้ทำเซมิคอนดักเตอร์ที่ใช้ในโทรศัพท์มือถือ และใช้ในรถไฟฟ้าเนี่ยนะฮะมาแบ่งปันให้กับทางฝั่งสหรัฐอเมริกาทำให้ตอนนี้ยูเครนอยู่ในสถานการณ์ที่ลำบากไม่ใช่ลำบากธรรมดาฮะลำบากมาก ก่อนนั้นที่ปรึกษาของทรัมป์ฮะก็บอกว่า เซเลนสกี้ผู้นำของยูเครนควรจะลี้ภัยไปอยู่ที่ประเทศฝรั่งเศสเพราะสถานการณ์ตอนนี้ไม่เอื้อผลประโยชน์และมีการวิเคราะห์ว่ายูเครนทั้งหมดอาจจะตกเป็นของรัสเซียในที่สุดและเป็นเมืองหนึ่ง ของรัสเซียเท่านั้นนี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ทีฆายุโก โหตุ มหาวชิราลงกรณ์ ปวงชาวไทยถวายพระพรวรางกูล ทะเลิงถวัน สืบราชไอศูนย์เจิดจำรูนพระเจ้าแผ่นดินสินักรา แผ่นดินไทย ในรัชกาลที่สิบ ทรง อุทิศ เพื่อปวงประชาสืบสารงานพระราชบิดาขอพระสยามเทวาคุ้มครองพระองค์ แผ่นดินไทยมีความศักดิ์สิทธิ์ฤทธา มีใจเมืองเป็นศูนย์พลังแห่งความรุ่งเรือง มีพระหลักเมืองและสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง คุ้มครองปกปักรักษา แต่แผ่นดินก็ต้องมีพระผู้นั่งเมืองด้วยผู้มีบุญญาธิการมาผ่านพิภพเป็นพระเจ้าแผ่นดิน ที่ได้ผ่านการพระราชพิธีบรมราชาภิเษกครบพลังศักดิ์สิทธิ์ฤทธา เป็นพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดี ศรีสินมหาวชิราลงกรณ์ มหิศรภูมิพลราชวรางกูลกิติสิริสมบูรณ์อดุลยเดชสยามินทราธิเบศรราชวโรดมบรมนาถบพิตรพระวชิระเกล้าเจ้าอยู่หัว ขอเดชะพระทรงเป็นพระมิ่งขวัญ พระบุญญาธิการดังร่มโพธิ์ใหญ่ พระบารมี นำชาติพ้นไปราษฎรเดือดร้อนณแห่งหนใดทรงรีบช่วยด้วยพระเมตตา ทรงเป็นกษัตริย์จอมทัพเกรียงไกร ทรงเป็นกษัตริย์นำราชให้จิตอาสา ทรงเป็นกษัตริย์ ดวงใจของไทยประชา ทรงเป็นกษัตริย์ที่รักนคราเหนือยิ่งสิ่งใด สารงามพระราชบิดา ขอรัชกาลที่สิบทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน